มัง นามรูปัง ทุกขัง อิมัง นามรูปัง อนัตตา ปักธูปไว้นี้ครับ โอเค First I'm uh, pick up the flower.
Flower.
Yeah, flower.
Put on here.
Yeah. Purple.
Here.
Yeah. After that, this one.
Uh,
เชิญทุกคนเลยครับ everybody. Everybody come here. Uh, practice this one here.
Okay.
Thank you.
And then?
Uh, and then uh, put uh, the flower. Yeah, flower put on uh, the S, the S, yeah. After that, the perfume.
Okay.
Yeah, yeah. Uh, okay, okay, okay.
And
Yeah. Uh, pick up uh, one flower.
One flower.
Okay. Sit down, please sit down.
Sit down.
Yeah, sit down. Uh, come on, come on, please. Uh, pick out the flower, put on the gas, yeah. And this one. Sit down, please. หยิบดอกไม้โรยนะดึงดอกกุหลาบไปด้วยครับ แล้วก็นั่งรอนะครับ เชิญครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ น้ำนิ่งมาก เชิญครับ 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 หยิบดอกไม้ครับหยิบดอกไม้โรยบนกระดูก เสร็จแล้วก็น้ำอบพรมด้วยนะครับ น้ำอบพรม เสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบถือไว้ท่านละหนึ่งดอกนะครับ ดอกกุหลาบหนึ่งดอกนะครับ เชิญครับ วิธีลอยเราจะหย่อน ลงลงน้ำเลย ละลายน้ำได้นะครับละลายน้ำได้ เมื่อครบทุกคนเดี๋ยวผมแล้วก็ทำพิธีเสร็จแล้วจะนิมนต์ท่านอาจารย์บางสกุลกำลังจะลอยนะครับ เชิญครับ ข้างหลังครบทุกคนหมดคนยัง ทุกคนนะนะ โอเคครับอาจารย์นิมนต์ด้วยทำให้โยมหน่อยอ่า นานๆจะมา หยิบหยิบดอกไม้โรยครับหยิบดอกไม้อ่า น้ำอบพรมด้วยครับ นิมนต์ท่านด้วยครับนิมนต์ท่านด้วยครับ ครบทุกคนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตดำเนินการต่อนะครับ